สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋านะคะ ทุกคนเรากำลังจะออกไปช้อปปิ้งนะคะ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่จามินที่ไหน baby ไอเกียนะคะ เราจะไปดูเป็นโต๊ะไม่ใช่โต๊ะสิ <laughs> เป็นเก้าอี้เขียนหนังสือให้เด็กๆที่ไอเกียนะคะจ๋าไม่แน่ใจว่าของเขามีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจ๋าเช็คออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าของมีนะคะ แล้วก็เราจะขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินกันก่อน จะไปกินที่ร้านตรงนี้นะคะ ชื่อร้านอะไรเนี่ย คิมซัน <laughs> เป็นร้านอาหารจีนนะคะ ว้าว นี่ทุกคน นี่เป็นร้านอาหารจีนนะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ยังไม่เคยมาครั้งนี้ครั้งแรก baby นี่ประมาณนี้ วันตรุษจีนกำลังจะมาถึงนะ นี่ ว้าว
นี่ค่ะบุฟเฟ่ก็มีแบบอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็บุฟเฟ่เขาคิดหัวหนึ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็หัวหนึ่งตกประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ เป็นเด็กก็หัวละ 500 กว่าบาทนะคะโหกินแบบอิ่มจ๋านี่ <laughs> ทั้งอิ่มทั้งจุกนะคะ กินแบบอิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ร้านอาหารนี้ชื่อร้านอาหารกิมซันนะคะ ก็อยู่แถวไชน่าทาวน์ฮิวสตันนะคะจ๋ายังไม่เคยมาร้านนี้นะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าบริเวณไชน่าทาวน์เนี่ยจ๋าก็เคยมาแล้ว หลายครั้งอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เคยแวะมาร้านนี้นะ
Yeah, baby. You want more French fry? Okay. ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเป็นร้านจีนนะ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ จ๋าไม่ได้ถ่ายอาหารให้ทุกคนดูเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลย นี่ของจัสมิน บีบี้ อันนี้ของจ๋า อันนี้มีปลาด้วยน่ากินมาก มีถั่ว ของน้องฟิน น้องฟินกินหมดไปแล้วเฟรนช์ฟราย Your French fry. Thank you. Hey baby. ปลานี้อร่อ มาก Daddy do here.
Yeah, you want some?
อืม What the?
I already had some before.
Wait, look, I got this, Daddy. อันนี้เต้าส่วน เต้า ส่วน
Didn't you make that one time?
I did. มันเหนียวมากทุกคนชิมก่อน
I'm gonna get up in the morning and
อืม อืมอร่อย
I like it.
อืม อืม
Mom's
อืม
do something.
What are the orange thingies?
อืม อืม
What are the orange?
You like it? Oh, you like it? How about Phoebe? Hi, baby. Jamie. You. You. <laughs> Daddy. Wow. I like this. This one very nice. 600เหรียญสวยมากเลยตรง นี้
You think it's the same size as ours
อ่าฮะ
at home, or a little bit longer?
ใช่ Yeah, a little bit. โต๊ะกินข้าวอันนี้สวยมากเลย
Okay.
600 เหรียญ
Mommy, look at the kitchen in here.
ว้าว
Mommy, look.
You like that one, baby?
Yeah.
But you're gonna get it match it, or if you're gonna get it like that one, get
ตกลงน้องฟินชอบตัวนี้นะ ตัวนี้เก้าอี้นี้ประมาณ60เหรียญนะ
First off, go ahead and jump up.
Jump up.
I'm away enough.
<laughs>
There for me.
Okay, baby. There you go. You like it, baby?
One, two, three. <laughs> Daddy, it's okay.
I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken, 'cause you glue all the pieces.
เราก็กลับมาถึงบ้านกันมืดค่ำเลยนะคะ ตอนนี้จ๋าก็ออกมาช้อปปิ้งต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าจ๋าออกมาช้อปปิ้งของตกแต่งสำหรับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่จ๋ากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จ๋าต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.